สวัสดีครับพบกับ Nongchat นะครับวันนี้ Nongchat ก็มีเทคนิคดีๆมาฝากสาวๆนะครับ Nongchat ก็แต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับลุควันนี้นอกจากการที่เราจะแต่งหน้าสวยแล้วนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราเนี่ย complete look ได้มากขึ้นนั่นก็คือทรงผมเชื่อไหมครับว่าผมเนี่ยสำคัญกับใบหน้าถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันวันนี้ Nongchat ก็จะมีสุดยอดเทคโนโลยีนะครับที่จะมาฝากสาวๆนะครับนั่นก็คือ Dyson Corrale นั่นเองนะครับจากประสบการณ์การทำงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเป็นช่างแต่งหน้าหรือว่าเป็นช่างทำผมเนี่ย Nongchat ก็จะเจอดาราเซเลบริตี้มากมายรวมถึงลูกค้าที่มีหลายๆปัญหาแล้วมักจะถาม Nongchat ว่าผมเนี่ยจะทำยังไงให้เรียงเส้นสวยมีน้ำหนักเชื่อไหมครับว่าเจ้าตัว Dyson Corrale ตัวนี้บอกเลยว่าจะเป็นตัวช่วยที่จะทำให้ผมของคุณเนี่ยมีน้ำหนักและก็เงางามแต่ Nongchat ก็ได้ยินหลายๆคนนะครับบ่นถึงเจ้าตัว Dyson Corrale ตัวนี้ว่ามันใช้งานอย่างไรมีวิธีการใช้อย่างไรปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นว่าเราเนี่ยไม่รู้จักเจ้าตัว Dyson Corrale ดีพอ Nongchat ก็เลยจะมาบอกถึงเคล็ดลับการทำผมด้วยเจ้าตัวเครื่อง Dyson Corrale ตัวนี้ว่าจะใช้งานยังไงให้ปังแล้วก็เลิศนะฮะให้เหมาะแล้วก็ง่ายกับคุณสาวๆวันนี้เราก็จะมา Tell the Truth Corrale ผ่าน Hair Tutorial Class กันเลยครับเครื่อง Dyson Corrale ที่ Nongchat บอกเลยนะครับเดี๋ยวจะลองแบบใช้สายแล้วก็ลองแบบไม่มีสายให้ดูด้วยวันนี้คือ before นะครับซึ่ง Nongchat นะครับจะทำผมตรงให้ดูก่อนนะครับเราก็จะรีดนะครับเส้นผมนะครับ จากปัญหานะครับที่สาวๆหลายๆคนเนี่ยบอกว่าเครื่องหนีบผมเจ้าตัวนี้นะครับหนีบผมแล้วเนี่ยไม่ลื่นเลยนะครับ Nongchat บอกเลยว่าคุณกำลังอาจจะเข้าใจผิดแล้วก็มีวิธีการใช้เนี่ยที่ผิดนะครับสำหรับเจ้าตัว Dyson Corrale ตัวนี้หลายๆคนก็เลยแก้ปัญหาโดยการที่หนีบผมช่อเล็กลงนะครับแล้วก็ไปเพิ่มแรงบีบนะครับให้มันมากยิ่งขึ้นซึ่งบอกเลยว่าวิธีนั้นเป็นวิธีที่ผิดนะครับเพราะว่าเจ้าตัว Dyson Corrale ตัวนี้เนี่ยเขามี flexing plate นะครับโค้งงอตามช่อผมนะฮะซึ่งตัวนี้เขาก็จะช่วยโอบผมไม่ให้ออกจาก plate หรือว่าเจ้าตัวที่หนีบผมตัวนี้มันยังช่วยนะฮะในการที่เราหนีบผมเนี่ยครั้งเดียวอยู่เลยไม่ว่าเราจะหนีบผมช่อใหญ่เนี่ยเราก็สามารถที่จะโอบอุ้มผมนะฮะไม่ให้มันหลุดออกจาก plate ได้ดังนั้นนะครับผมก็จะเสียน้อยลงแล้วก็จะกินผมน้อยลงดีกว่าว่าเราเนี่ยมานั่งหนีบผมซ้ำหลายๆรอบเพราะว่ามันจะทำให้ผมเราเนี่ยเสียยิ่งขึ้นครับ Nongchat เชื่อว่าสาวๆหลายๆคนนะครับคงคิดว่าการหนีบผมเนี่ยมันจะทำให้ผมเสียมากๆเลยใช่ไหมครับจริงครับถ้าเกิดเราใช้เขาไม่ถูกวิธีนะครับดังนั้นเราต้องมีวิธีแก้คือเรานะฮะจะต้องใช้เครื่องหนีบผมเนี่ยที่สามารถประหยัดเวลาและสามารถหนีบผมช่อใหญ่ๆได้นะครับโดยที่ไม่ทำให้ผมของเราเนี่ยโดนความร้อนบ่อยหรือว่าโดนความร้อนซ้ำหลายๆครั้งเขายังมีทัวมาลีนนะฮะที่มีประจุลบที่จะทำให้ผมของเราเงางามนะครับลดปัญหาเส้นผมนะฮะที่ชี้ฟูนะครับทำให้ผมของเราสวยและก็มีสุขภาพที่ดีด้วยครับนี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองดูบ้างว่าประสิทธิภาพของการดึงสายชาร์จนะครับที่เราชาร์จไว้เนี่ยออกนะฮะแล้วม้วนผมเนี่ยนะครับมันยังจะคงประสิทธิภาพความร้อนอยู่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราก็จะดึงออกเลยตึ้ง เป็นแบบไร้สายแล้วนะครับ ใครนะครับที่มองว่าเจ้าตัว Dyson Corrale ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าไร้สายแล้วเนี่ยมันจะทำให้ประสิทธิภาพการใช้งานเนี่ยลดลงหรือเปล่า Nongchat บอกเลยว่าไม่ลดลงเลยครับ ประสิทธิภาพเขายังคงที่คงเดิม ซึ่งเจ้าตัว Dyson Corrale ตัวนี้นะครับสามารถที่จะชาร์จไฟและพกไปได้ทุกที่เลยนะครับ เหมาะกับทุกคน Create Look นะฮะได้อย่างอิสระเลยนะครับ จะหนีบตรงก็ได้ จะม้วนก็ได้ หรือจะทำลอนได้หมดเลยทุกที่ทุกเวลานะครับ หลายๆคนบอกว่าเจ้าตัว Dyson Corrale ตัวนี้เนี่ยน้ำหนักหนักเกินไปหรือเปล่านะฮะคือถ้าเกิดเรามองถึงรูปลักษณ์เนี่ยเราก็อาจจะรู้สึกว่ามันหนักนะครับ แต่คุณสมบัติของเขาเนี่ยมันสามารถทำให้การรีดผมของเราเนี่ยตรงได้ดีมากยิ่งขึ้น ความกว้างของเจ้าตัวเครื่องเขาอะมันทำให้ลอนผมเนี่ยมันกำลังใหญ่พอดี ถ้าเกิดเครื่องมัน slim เกินไปแล้วเรามาม้วนผมแบบนี้นะครับมันอาจจะทำให้ได้ลอนที่เล็กนะฮะเจ้าตัว Dyson Corrale ตัวนี้เนี่ยเขามีระบบนะฮะทำความร้อนและการควบคุมได้อย่างฉลาดมากเลยนะครับ ซึ่งจะควบคุมนะฮะอุณหภูมินะฮะเพื่อให้ได้ความร้อนที่คงที่นะครับ และตรวจจับอุณหภูมินะฮะตลอดเวลานะครับ เพื่อไม่ให้อุณหภูมิของเราเนี่ยเกินจากที่กำหนดไว้นะฮะไม่ต้องเสียเวลามานั่ง warm เครื่องด้วยนะฮะแถมใช้งานแบบไร้สายได้ยาวนานด้วยนะครับ คุ้มจริง ๆ เลยนะครับอ่ะ Nongchat ก็ม้วนผมแล้วก็รีดผมตรงให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นถึงประสิทธิภาพของเจ้าตัว Dyson Corrale ตัวนี้นะครับ love มากเป็นอีกหนึ่ง item ที่ต้องพกติดตัวติดกระเป๋านะฮะไปทำผมนะฮะตลอดเวลาเลยนะครับ เมื่อกี้นี้นะฮะเราม้วนลอนไปแล้วครึ่งหัวเดี๋ยวมาดูกันว่าประสิทธิภาพเจ้าตัวความร้อนเนี่ยอีกครึ่งหัวเนี่ยจะยังได้อยู่หรือเปล่า อ่ะและเราก็ม้วนผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าเครื่อง Dyson Corrale ตัวนี้นะครับ หลังจากที่ Nongchat เนี่ยดึงสายชาร์จออกแล้วนะครับ ยังสามารถนะฮะที่จะม้วนผมได้จนหมดศีรษะเลยนะครับ ซึ่งหลาย ๆ คนที่มีคำถามว่าดึงแล้วเนี่ยยังมีประสิทธิภาพเท่าเดิมเหมือนตอนเสียบสายชาร์จหรือเปล่า บอกเลยว่านี่ยังเหลือแบตอยู่เลยนะเห็น และที่สำคัญไม่ใช่แค่เฉพาะคุณผู้หญิงเท่านั้นที่ทำได้นะฮะ คุณผู้ชายก็สามารถม้วนผม volume ได้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็จะใช้มือค่อยๆเสย เดี๋ยวเราฝากน้องซาร่าช่วยถือไว้หน่อย เราก็จะหวีนะครับ ผมนะฮะให้เข้าทรง เป็นยังไงกันบ้างครับกับลุควันนี้นะฮะเป็นสุดยอดนะเทคโนโลยีจากเจ้าตัว Dyson Corrale นะครับและวันนี้นะฮะทุกคนก็ได้เรียนรู้คำแนะนำจาก Nongchat นะครับในการแก้ไขวิธีนะครับการใช้เครื่องเจ้าตัว Dyson Corrale ตัวนี้นะครับรับรองว่าถ้าทุกคนเนี่ยนำไปปรับใช้แล้วก็เข้าใจนะครับเจ้าตัว Dyson Corrale ตัวนี้อย่างดีพอนะครับคุณก็จะได้ทรงผมที่งามๆแบบนี้เลยครับรวมถึงสาวๆคนไหนนะครับที่เคยไปลองใช้เจ้าตัวเครื่องนี้แล้วนะคะยังไม่ได้ตัดสินใจให้รีบตัดสินใจเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าตัว Dyson Corrale ตัวนี้ของ Nongchat เนี่ย love มากและเป็น item ที่ขาดไม่ได้เลยจริงๆครับ ใครนะครับที่อยากรู้ความจริงของเจ้าตัว Dyson Corrale ตัวนี้เพิ่มเติมนะครับ สามารถ search นะครับ แฮชแท็กนะครับ TellTheTruthCorrale นะครับที่ Facebook กันได้เลยนะครับ